Anime World ครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เรามารีวิวเจ้าอูจิวะอิทาจิกันครับทุกคนก่อนที่จะดู skill แล้วก็ damage ทั้งหมดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ stat พื้นฐานของเจ้าอิทาจิตัวนี้ก่อนนะครับผมอิทาจิครับทุกคนผม limit break เป็น 5 ดาวเลยนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าในอนาคตที่อัปเดตที่ 15 นะครับผมมันต้องมีร่างกรอบทองนะทุกคนก็คือร่างของสัมภเวสีคืนชีพนะครับผมร่างนั้นมันจะโหดกว่าร่างนี้มากๆเลยนะครับผมแต่ถ้าไม่มีล่ะก็ซวยไปนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลครับทุกคนผมขี้เกียจที่จะฟาร์มหลายรอบนะครับผมเพราะว่า stat พื้นฐานของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมถ้าไม่อัพเป็น 5 ดาวน่าจะประมาณ 2-3 พันนี่แหละ ของการโจมตีนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเท่าไหร่นะครับผมเจ้าอิทาจิตัวนี้ผมรีเป็น 115 109 แล้วก็ 106 นะครับผม damage ค่อนข้างเยอะนะทุกคนมาดูกันที่ category ครับทุกคน category ที่ผมเห็นแล้วมันเล่นได้จริงๆ ก็จะมี Ninja Warrior ครับทุกคน Mystic Force Eye นะครับผมแล้วก็ Revenger นะทุกคนไอ้ Revenger นี่ต้องให้ ซาสึเกะเป็นหัวปะน่าจะใช่นะครับ อันนี้ก็เล่นไม่ได้และตัดไปเลยนะครับ ก็มีอยู่ 2 อย่างหลักๆนะทุกคนที่เล่นได้ มาดูกันที่ Leader Skill ครับจักกะ Master ATK 115 นะครับผมแล้วก็บวกระยะแรงการโจมตีอีก 5%นะทุกคนมาดูกันที่ Stat ครับ Attack 7,300นะครับ Speed อยู่ที่ 6 DPS อยู่ที่ 1,200 นะครับผมระยะแรงการโจมตีอยู่ที่ 32 สั้นมาก ๆ เลยสงสัยต้องไปรีให้มันเป็น 115 แล้วมั้งเนี่ยนะครับผมส่วนคอร์สการวันตัวทุกคนแพงมากครับ 2,650 นะทุกคนเป็นตัวที่แพงโคตรๆเลยนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ skill แล้วก็ damage ทั้งหมดในเกมกันดีกว่าครับมาดูกันที่โมเดลของเจ้าอิทาจิครับทุกคนโมเดลนี้น่าจะเป็นร่างตอนที่สู้กับซาสึเกะป่ะทุกคนที่มันโดนซาสึเกะพันปักใต้เข้าหัวใจนะครับผมน่าจะเป็นตอนนั้นแหละทุกคนนะอ๋อเป็นไงทุกคนเอฟเฟกสวยนะครับผมเอฟเฟกค่อนข้างที่จะดูดีมากเลยนะ มาดูกันที่ skill แล้วก็ damage ครับทุกคนอิทาจิตัวนี้ครับทุกคนการโจมตีเป็นแบบ cone AOE นะครับผมแล้วก็ damage จะอยู่ที่ 16,000 นะครับผมส่วน passive พิเศษของมันนั้นทุกคนเป็นการ random นะครับผมติดทุกสถานะเท่าที่จะนึกออกในเกมมั้งนะครับผมน่าจะใช่นะทุกคน ส่วนการโจมตีแรกครับทุกคนจะใช้ซูซาโนโอะแบบย่อส่วนนะทุกคนมีแค่มือนะครับผมแล้วก็เกาะนะ การโจมตีถัดไปครับทุกคนนี่ทุกคน เปลี่ยนจาก cone AOE นะครับผมเป็น circle AOE นะ เสียงค่อนข้างดังมากเลยทุกคนปรับเสียงก่อนนะครับผม มันจะใช้คาถาคาทูมนะทุกคนรู้จักคาถานี้ไหมใช่ไหมมันคือคาทูมใช่ไหมโอ้แต่การโจมตีสวยอยู่นะครับผม damage จะอยู่ที่ 81,000ครับทุกคน แต่สวยอยู่นะเอาจริงสวยมากเลยการโจมตีนะครับผมการโจมตีถัดไปครับทุกคนมีนะเป็น Circle AOE เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถ้าโจมตีนี้สามารถตีแอร์ได้ด้วยนะครับทุกคนเอ้ยดูดี damage จะอยู่ที่ 200,000ครับทุกคนการโจมตีสวยมากนะครับผม สวยไหมสวยนะครับผมสวยมากเลย กระจกเงาหมื่นบุปผาใช่หรือไม่ น่าจะไม่ใช่ป่ะทุกคน อันนี้น่าจะยังไม่กระจกเงาหมื่นบุปผานะครับผมแค่เนตรวงแหวนเฉยๆมันจะมีท่าหนึ่งอ่ะทุกคนที่มันโดนเสียบแบบพระเยซูอ่ะผมจำท่าไม่ได้น่าจะเป็นท่านั้นแหละนะครับผม การโจมตีถัดไปมีไหมครับ มีครับทุกคนโอ้ยเป็น full AOE ครับ แล้วก็เป็นการโจมตีสุดท้ายนะครับ ทุกคน damage จะอยู่ที่ 438,000 อันนี้มันจะมีร่างกรอบทองปะเนี่ยทุกคน มันมีร่างซูซาโนโอะเต็มตัวแล้วอะแต่ผมอยากให้มันมีร่างกรอบทองนะ ก็คือร่างของสัมภเวสีคืนชีพนะครับผมอย่างที่ผมพูดไปเลยนะทุกคน damage จะอยู่ที่ 400,000เดี๋ยวเรามา buff เจ้านารูโตะเข้าไปดีกว่านะครับผม buff นารูโตะเข้าไปครับทุกคน damage จะอยู่ที่ 1,380,000นะครับผมถ้าเรา buff มันใช้ออไหมหรือว่า all for one วะ all for one เข้าไปด้วยนะครับผม buff all for one เข้าไปด้วยนะทุกคน damage จะขึ้นเป็น 1,840,000นะครับผมเจ้าตัวนี้ต้องเล่นคู่กับซาสึเกะแน่เลยทุกคนดูทรงนะครับผมนี่แหละทุกคนเซตที่จะมาโค่นล้มจือซื่อไคเซนครับค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับเจ้าตัวนี้มันอารมณ์คล้ายๆกับเจ้ามันชื่ออะไรว่าทุกคนไอ้ผ้าคลุมในเรื่องบีทเทพมรณะมันอารมณ์คล้ายๆกันเลยนะครับผมเป็นตัว support นะทุกคนนะก็คงประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าอุจิวะอิทาจินะถ้าถามว่าควรทำไหมก็ควรทำนะทุกคนเผื่อมันมีร่างกรอบทองนะครับผมแต่มันต้องเสียเวลาฟาร์มหลายเกมมากเลยนะทุกคนฟาร์ม damage นะครับผมก็คงประมาณนี้ละกันเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆครับเจอกันครับบ๊ายบาย